สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับสวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด 55 ไร่ 2 งาน 28 ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆ อายุ 4 ปีครึ่ง มีทั้งหมด 1,000 ต้น ปลูกแบบต้นคู่โคกละ 2 ต้นนะครับ ตอนนี้ต้นทุเรียนแต่ละต้นสวยงามสมบูรณ์ทุกต้นเลยนะครับ ระบบน้ำระบบไฟเดินไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆ ต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรนะครับ เป็นน้ำสระที่ขุดไว้ภายในสวน มีทั้งหมด 2 สระ ขนาดของสระแต่ละสระนะครับสระละ 2 ไร่ลึก 10 เมตร มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับสวนทุเรียนแปลงนี้ดินดี น้ำดี ต้นทุเรียนตอนนี้อายุ 4 ปีครึ่งนะครับ ต้นทุเรียนอีกประมาณปีถึง 2 ปีก็จะให้ผลผลิตทั้งหมดเต็มสวนเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของสวนคนใหม่ ท่านก็สามารถที่จะคืนทุนได้ภายในไม่กี่ปีนะครับ และท่านก็ยังสามารถดูแลสวนทุเรียนได้อย่างสบายๆนะครับ เพราะสวนทุเรียนสวนนี้เป็นสวนสำเร็จ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ แยกจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณ 700 เมตร สวนทุเรียนแปลงนี้เป็นสวนทุเรียนแปลงสวย เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ ติดถนน 2 ด้าน ด้านหน้าติดถนนสาธารณะความยาวประมาณ 200 เมตรเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็ติดถนนสาธารณะความยาวก็ประมาณ 200 เมตรพอๆกันนะครับ อยู่ใกล้ภูเขา มองเห็นภูเขาได้ชัดๆเต็มๆ วิวสวย บรรยากาศดี อากาศดี ลมพัดผ่านอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีบ้านพักอีก 2 หลังนะครับ น้ำไฟครบ ราคาขายยกแปลง 60 ล้านบาทนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงนะครับ ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ